ก้า วันนี้แอนเข้ามาทวงเงินที่บ้านอีกแล้วอะก้า
ก้า ก้าอยู่บ้านไหม
ก้าไม่อยู่บ้านอะเพิ่งออกไปข้างนอกเมื่อกี้เอง มีอะไรหรือเปล่าแอน
คือฉันจะมาขอเงินคืน เงินที่ก้าเคยยืมกับฉันไปตอนนั้น คืนนี้ฉันมีธุระด่วนจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ
เราจะทำไงกันดีอะ
เอางี้ไหม เราเอาข้าวสารที่เหลืออยู่ที่บ้าน เอาไปขายให้หมดเลย ส่วนเงินที่ยังไม่พอ เดี๋ยวผมจะลองยืมคนอื่นดูนะ
อืม
ฮัลโหลน้องเคน
พี่ก้ายุ่งอยู่หรือเปล่า ตอนนี้อยู่บ้านไหม
ใช่ พี่อยู่บ้าน
เราสองคนไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะ ผมคิดถึงพี่มากเลย ผมกะว่าตอนเย็นผมจะเข้าไปหาพี่อะ พี่ให้พี่สะใภ้ทำกับข้าวไว้ด้วยนะ
ได้สิ เดี๋ยวพี่ให้พี่สะใภ้แกทำกับข้าวที่น้องชอบให้นะ เดี๋ยวเย็นนี้น้องเคนจะมากินข้าวที่บ้านเรานะ ไป เรากลับบ้านกันเถอะ ไปเตรียมอาหารให้น้องเคนกัน
พี่ก้า
เอาเคน ทำไมถึงไวจัง
ก็ผมไม่ได้เจอพวกพี่ตั้งหลายปีแล้ว คิดถึงจะแย่ละ
อืม ใช่สิ น่าจะ2-3 ปีแล้วมั้งที่ไม่ได้เจอกันอะ
ผมจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ผมมาบ้านพี่ คือ ตอนที่พี่แต่งงานกับพี่แป๊ะ
เออ ใช่ เคน นั่งก่อนเร็ว วันนี้เราต้องยกดื่มกันหน่อยนะ
อ้าวเคน2-3 ปีมานี้เป็นยังไงบ้างอยู่ในเมืองอะสบายดีไหม
สบายดีครับ พี่แป๊ะ วันนี้รบกวนพี่ด้วยนะ
ไม่เป็นไรเลยเคน
แล้วตอนนี้พวกพี่สองคนเป็นยังไงกันบ้างครับ
ก็งั้นงั้นแหละ ตั้งแต่คุณตาเริ่มไม่สบาย ร่างกายก็เริ่มแย่ลงทุกวัน เวลาของพี่กับแปะ ส่วนใหญ่ก็ต้องดูแลคุณตา
พี่ก้า แล้วตอนนี้คุณตาเขาเป็นยังไงบ้างครับ พาผมไปเยี่ยมเขาหน่อยสิ
ได้สิ
คุณตาครับคุณตายังจำผมได้ไหมครับ พอดีวันนี้ผมรีบมาจากในเมืองอ่ะเลยไม่ได้ซื้ออะไรมาฝากคุณตาเลยครับ นี่ครับคุณตา เงินนี้คุณตาเก็บไว้นะครับ
ก้า กับข้าวทำเสร็จแล้ว รีบมากินเร็ว
เคนเราไปกินข้าวกันเถอะ
งั้นคุณตานอนพักผ่อนก่อนนะครับผมไม่รบกวนแล้วครับ
โอเค
เคน น้องมาตั้งไกล วันนี้เราสองคนต้องดื่มกันซะหน่อยนะ
พี่ก้า เหล้าผมไม่กินแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องขับรถเข้าเมืองอีก
ก็ได้ งั้นกินข้าวเถอะ ลองชิมฝีมือพี่สะใภ้แกดูนะ
ได้ครับงั้นเรามากินพร้อมกันนะครับ เออพี่ก้า พี่อยู่แต่บ้านแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีนะ2-3 ปีที่ผ่านมา บริษัทผมเติบโตไปได้ดีเลยนะพี่ พี่ไปทำงานกับผมที่บริษัทนะครับ
น้องก็ดูสิ ร่างกายของตาพี่
ไม่เป็นไรก้า คุณตาเดี๋ยวฉันดูแลเขาเอง คุณออกไปทำงานในเมืองกับเคนเถอะ คุณไว้ใจฉันได้นะ
พี่ก้า พี่สะใภ้เขาอ่ะก็พูดขนาดนี้แล้วนะ พี่ต้องไปทำงานในเมืองกับผมนะ
ได้ งั้นน้องรอ2-3 วันนะ พี่ขอจัดการเรื่องที่บ้านก่อน แล้วพี่จะไปหาน้องในเมืองนะ
ได้ครับพี่ เออนี่พี่ก้า ตอนนี้ก็สายมากแล้ว งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ถ้าพี่จัดการเรื่องที่บ้านเสร็จหมดแล้วพี่ติดต่อหาผมได้ตลอดเวลาเลยนะ
ได้ พี่เข้าใจว่าน้องยุ่ง น้องเดินทางปลอดภัยนะ
ถ้าพี่ไปทำงานในเมืองแล้วเราสองพี่น้องต้องดื่มกันหน่อยละ
เราน่าจะมีของฝากให้เขาหน่อยนะ
เคน
โอเค
อันนี้ผักที่พี่ปลูกเองที่บ้านอ่ะ น้องเอาไว้กินนะ
ได้ครับพี่ งั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ พี่ก้า พี่ช่วยเอาของใส่ไว้ที่ท้ายรถให้ผมหน่อยนะ พี่ก้า พี่แป๊ะ อ่ะนี่เป็นเสื้อผ้าที่ผมซื้อมาฝาก
ขอบคุณมากนะ ก้า นี่มัน
พี่เคนครับ วันนี้ผมไปโรงพยาบาลมา ผมเห็นพี่ก้าด้วย
พี่กล้างั้นเหรอ เขาไปทำอะไรที่นั่นล่ะ
ผมเห็นเขาพาคุณตาไปที่โรงพยาบาลมา คุณตาท่านเขาป่วยหนักด้วย แค่ค่าผ่าตัดต้องใช้เงินจำนวนเยอะเลยครับ
น้องกัน เดี๋ยวน้องไปเอาเงินที่ตู้เซฟพี่100,000เอาใส่ถุงให้พี่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะออกไปกินข้าว
ได้ครับ